สวัสดีครับมาพบพ้อทีมงานสร้างอุ่ยคือเก่าครับผม ภารกิจขั้นที่สองครับตกสระอีกคือเก่าครับ อยู่ที่เมืองสวงครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม อยู่บ้าน ดงเกลือครับ นี่ครับโอ้สุดยอดเลยครับสไลด์ลงสระ คันนี้เกือบคว่ำครับ แท็กทางหนึ่งนาสิยกล้อแล้วครับ ไทยเสียงยนต์การเกษตรครับ เดี่ยวทรนง นี่ครับช่างอุ้ยลวงหนามาก่อนครับมาเบิ่งหนางานก่อนครับ เดี๋ยวรถวิ่งขยับตามกลเข้ามาครับ นักเอาเรื่องครับผม ทีมงานเสียตอง นักเอาเรื่องครับผม มือเศร้านี่ก็อ่า ต่อเจริญการช่างงามบายมากอะ เดี่ยวทรนง โอ้นักเอาเรื่องครับผม ฝากน้ำพีน้ำนองครับมีปัญหาเรื่องรถเกี่ยวเข่าครับรถแมคโครติดลมตกสระตกคลองครับช่างอุ้ยช่วยได้ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดฝากน้ำพีน้ำนองคือเก่า โทรปรึกษาหารือครับผมไม่จ้างไม่ว่ากันครับอยู่ไก่อยู่ไก่ไปให้ได้เบิดครับ ช่วงนี้ปลายฤดูเก็บเกี่ยวครับ ระมัดระวังในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าขอบบ่อครับเพิ่นบ่มีแนวเขตกันให้เฮาฮู้ชัดเจนครับผม ปล่อยแต่คนขับมาผู้เดียวครับอาจสิบ่ฮู้เส้นทางครับ ปัญหาใหญ่เลยครับปัญหาระดับชาติครับ บ่อไม่มีขอบครับอันตราย รถมันขวมนะตัวนี้
ฮะ
รถมันสิขวมเลย
มันขำแค่ข้างขวามันขำเลยนะ
ข้างนี้มันลอยแล้วนี่
ฮะ
ข้างนี้มันลอยข้างซ้ายลอยข้างซ้ายมันยกล้อแล้ว คันมือเสาแม่งมุดน้ำลงสามเมตรกว่าเนาะ เออ
ตอนยังงี้มีเตะตอน
มันเห็นในฟ้าอุ้มเลย
เป็นยังบ่
ฮะ
เป็นยัง
ให้เขาเห็นอยู่หันแล้ว
เครื่องบ่
ลีลาอยู่
ดีไรนี่
กูว่าสิบอกนี่บอกแม่งเนาะมาแม่งเลยเหรอกู
เป็นยังไง
แต่เงินแล้วเมื่อบาทอาลาด <laughs>
ดีไรเลย
สุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ ถ่ายฤดูการเก็บเกี่ยวที่โหดที่สุดครับปีนี้ครับทิศลมหลายตกสะ หลายขั้นแห้งครับปีนี้ แต่ใส่สร้างอุ้ยครับจบแน่นอน ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด โทรปรึกษาหารือครับผม โทรปรึกษาหารือได้ครับ ขึ้นมาเช็คในพร้อมครับขึ้นมาแล้วเช็คระบบเกี่ยวข้าวได้ต่อครับ ขอแค่ว่าดับเครื่องให้ท่านครับผม
รถเกียร์มัน
จะฟังมันอยู่ไสเถี่ยเนาะลงไปเบิ่งมั้ง ฮะ
ฮะ
ลงไปเบิ่งมันขอมันอยู่ไส <laughs> สะแมงบางอย่างเลย <laughs> สุดยอดสุดยอดครับ ทีมงานเสียตองครับ เสียตองจัดให้
คอนเทนต์นั่นนะ
เออ
คอนเทนต์แม่มึงก็ นี่จะบอกว่าคอนเทนต์คอนเทนต์แม่อยู่ดิ
<laughs> รถมาล่างครับ
เออหรือว่าหลักการที่เลี้ยวดิ
เพราะว่า เออ งานเก็บ ร้อยเอ็ดเด็ดจริงๆครับร้อยเอ็ดเด็ดจริงๆ <laughs> ร้อยเอ็ดเด็ดอีหลีครับร้อยเอ็ดนี่ครับผม
เลี้ยวยังว่า
ที่นี่ร้อยเอ็ดครับ เด็ดจริงๆเสียตองบอก
ถึงลงมาสำนะถึงลงมากับเขาสำนะมัน
เดี๋ยวสิแป๊บรถวิ่งลงมาก่อน
เอาสิบล้อลงมาเลยบ่ นี่เนาะ
วานขี่รถพีเอลยาว มึงเกี่ยวยาว
ตึงยางลงมาสินี่เกี่ยวผมจอด
ให้ลงมาเลย
แล้วจ้างว่ามึงนะมอไม่ขับมึงแม่ตัวเดียวแค่เดียวเกี่ยวสายมาเลย มาหารถเกี่ยวผม
โอ้มันยังไกลนะ
แล้วลูกน้องผมใจว่าใจแล้วนั่ง นั่งที่ได้บอกเลย พูดละกายพูดเนาะ เลยถามเราก็ได้รถตุ๊กเลยทุกคนถามลงไปนั่งบอกเอาเอาโต๊ะรถมาพี่ พวกคอยนั่งด้วยนะ
ใส่รถบ่ล่างเนาะลูกน้องก็ล่างให้แล้ว
เออ ยังดอก
<laughs> เออ ยังดอกล่างทำความสะอาดดิ บ้านเฮามันเลี้ยง
อู้เรียงแง่มันมีหน้าบ้านเรา
เลี้ยงมาล่างอยู่นี่เออ
คุยกันอยู่ในลากอยู่หนีบ่ลากอยู่หนีบ่
<laughs> เออได้ล่างสมใจเลย
เออสนใจ
<laughs> เออ เดี๋ยวไปเอารถวินมาก่อน
เอา
อ่า
ไป
คลิปนี้ลาไปแล้วครับ
โอ้ยตีเหล็กบ้าแล้วเนาะ
สวัสดีครับ
ตั้งกันมาดิ